โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในจุดที่ 4 กันแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห อยากจะขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ดูจนถึงจุดที่ 4 เลยเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูจุดที่ 1 2 3 เนี่ยก็กลับไปดูก่อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ จะได้มีจุดปาระเบิดเพิ่มไง โอเคครับผมท่านผู้ชมสำหรับจุดที่ 4 ของเราเนาะจะเป็นจุดรถนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้คือจุดโดนระเบิดนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ส่วนจุดปาก็จะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่อยู่แถวนี้เลย เพื่อปาระเบิดไปลงตรงจุดรถนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเคยเจอไหม คนที่มันดักอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็รอยิงอ่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเคยเจอไหมนะ ดักอยู่ตรงรถแบบว่ารอยิงเลย เดี๋ยวทีเนี้ยเราจะลองมาปาระเบิดจากจุดนั้นมาตรงจุดรถดูนะท่านผู้ชมนะ ว่ามันเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ นี่นะจากจุดรถตรงนี้เนาะ โอเคครับท่านผู้ชม เรามาลองดูกัน ให้เรายืนชิดกำแพงเลยนะ ถอยหลังมา กะระหว่างกลางนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็คือขวา ตรงนี้คือซ้ายเนาะ ให้เรากะระหว่างกลาง เลื่อนมันขึ้นไป ให้เป้าของเราเนี่ย ให้เป้าขีดด้านล่างของเราเนี่ย ให้มันขึ้นอยู่เหนือกล่องหน่อยหนึ่ง ทีนี้เราก็กดระเบิดเลย 1 2 3 ไป เรียบร้อยท่านผู้ชม ตายแน่นอน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบกันนะ ว่ามันจะยังโดนอยู่หรือเปล่านะ ติดกำแพง ชิดด้านหลังเลย เล็งระหว่างกลาง สูงขึ้นมาหน่อย ถือระเบิด 1 2 3 ปาไป เรียบร้อยท่านผู้ชม ก็ยังโดนอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นฝ่ายโดนระเบิดดูบ้างนะว่า มุมอะไรต่างๆ มันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงจุดรถแล้วนะ เพื่อที่จะรอยิงศัตรูที่โผล่ออกมาจากประตูเนาะ และทีนี้พอสมมุติว่าผมเห็นศัตรูแล้วเนี่ย ผมกลัวโดนยิงไงผมก็จะหลบอยู่ตรงนี้ พอหลบปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะไม่เห็นว่าศัตรูอยู่ไหนแล้ว เขาจะวิ่งมาหรือเปล่า แต่เราสามารถฟังเสียงได้ถ้าเขาวิ่งมา ถ้าฝั่งตรงข้ามกลัวว่าเราจะฟังเสียงเนี่ย เขาก็สามารถใช้สูตรปาระเบิดตรงนั้นได้ สมมติว่าผมซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ระเบิดพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมารอดูว่าระเบิดมันจะมายังไงเนาะ เอาละนะ 1 2 3 ไป เราดูระเบิดท่านผู้ชม เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม ตกมาด้านข้างเลย ตายแน่นอนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองปาอีกทีนะท่านผู้ชมว่ามันจะยังโดนอยู่ไหมนะ โอเคครับท่านผู้ชม ผมจะให้อีกตัวละครแบบว่า เดี๋ยวจะให้มันแบบว่าลองถอยออกมาหน่อยนะว่ามันจะยังโดนอยู่ไหม ขยับมาด้านข้างหน่อยประมาณนี้เนาะ เราดูว่าจะยังโดนอยู่ไหมนะท่านผู้ชมนะ เหมือนเดิมท่านผู้ชม ตรงกลางขึ้นไปหน่อยนึง แล้วก็ ลองปาดูครับ 1 2 3 ไป โดนอยู่ครับท่านผู้ชมยังโดนอยู่นะเดี๋ยวเราจะลองมาเป็นคนโดนระเบิดบ้างนะว่า จะเป็นยังไงเนาะ ผมว่าถ้าถอยมาขนาดเนี้ย น่าจะ ไม่โดนมั้งท่านผู้ชม หรือไม่ก็อาจจะโดนแต่ไม่ตายนะเดี๋ยวเราลองดูนะท่านผู้ชมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมเอาละนะท่านผู้ชม1 2 3ไป เราดูระเบิดท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมไม่ตายท่านผู้ชม แต่ว่าเลือดก็เหลือน้อยนะเหลือ20แต่ถ้าศัตรูคนไหนเข้ามาใกล้ประมาณนี้แน่นอนท่านผู้ชมตายแน่นอนท่านผู้ชมนะโอเคผมก็คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะท่านผู้ชมนะรอติดตามจุดที่5กันเลยนะท่านผู้ชมนะไป